ป้องพับเสื้อให้หน่อย
สวัสดีครับนี่คือรายการรีววยหัวคิว
โอคิว
รายการวันนี้เราจะมาตอบคำถามคนทางบ้าน
ถ้ามุดคนที่เขาถามมาอยู่บนตึก
ก็ตอบเขาทั้งตึก
แล้ววันนี้เราจะมารีวิวอะไรครับคุณบิ๊ก
รีวิวหยิบขึ้นมาเลยฮะ
เป็น
ไม่เต็มจำนวน
คือเพจอื่นหรือแบบว่าช่องอื่นนะ
กล่องสุ่มไอโฟน
เปิดที่แบบว่ากระสอบละแสนกระสอบเราราคาเท่าไหร่ครับบิ๊กกี้
700 บาท700 บาท เฮ้ยเป็นกล่องสุ่ม
เสื้อโอฮาน่าลาย7 ปีแพงกว่านี่ตัวนึงเนี่ยแพงกว่านี่ทั้งหมดอ่ะ
แล้วเนี่ยไม่ใช่เสื้อวงด้วยนะเสื้อก็ไม่รู้
ไม่ได้หมายความว่าเสื้อไม่ดีนะหมายถึงว่าพวกเราอ่ะไม่ลงทุนเลย
ไม่อยากด่าอาชีพ
ไม่ซื้อที่แพงๆหน่อยวะ
เดี๋ยวเอาขึ้นมาทีตัวให้
อะไรว่าอะไร
แต่ใจเราอ่ะอยากตอบคำถามคนดูมากกว่า
ไม่เกี่ยวอันนี้แค่เป็นสิ่งที่ทำค่าเวลาไป
แก้เขินไป
แก้เขินดิวพูดถูกดิวพูดถูกดิวเรียนรู้
แต่เราเห็นว่าบิ๊กขายเสื้ออยู่เราก็เลยให้ผู้เชี่ยวชาญอ่ะมาดูว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไง
เวลาเขาดูกันเข็บนั่นรอยนั่นรอยนี่พูดคำศัพท์ของเขามียังไงบ้าง
รู้ใช่ป่ะพอรู้บ้างนิดหน่อย
คำถามแรก
ค่ะคำถามแรกนะคะพวกพี่โอฮาน่าคิดยังไงกับมุกของพี่ดิวคะ
โอ้โห ผมชอบนะผมขอตอบก่อน
อันนี้พูดตามความเป็นจริงนะ
ตลกเลยล่ะ
ไม่เกิดมาในชีวิตเนี้ย
อันนี้ปลอมอันนี้ปลอมนะก็ปลอมนะเกิดในชีวิตปลอมแล้วตอบเรื่องจริงเอาเรื่องจริงจริงๆแล้วอ่ะดิวอ่ะถ้าเกิดในมุมตลกอะนะก็เหมือนที่พี่ๆกัมมาดิคาบอ่ะพี่แจ๊ดพี่บอลอะไรเงี้ยแล้วไอ้ดิวคือพี่ตั๊กอ่ะที่ทำให้ตลกเขาตลกได้อีกทีนึงอ่ะเป็นเวรนั่นเลยนะเว้ย
ไม่รู้ว่าคนดูจะตลกหรือเปล่าแต่ว่ากูตลกมาก
กูขำแค่
ตัวโดนเหมือนตัวโดน
แค่ขัดมันให้มันขำมาแหละจริงๆแล้วเพื่อนๆในกลุ่มเพื่อนกันก็จะมีคนแบบนี้อยู่ในกลุ่มเอาไว้แกล้งเอาไว้แซวอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมเนี้ยก็รู้แหละว่ามันอย่าไปแกล้งเขาอย่าแกล้งเนี่ยแต่พวกกูคบมาเป็น10 ปี นึกออกไหมมันเล่นได้
รู้ไหมว่านอกกล้องมันแกล้งกูขนาดไหน
โอ้โห แต่ต่อยางไอ้อู๊ดอ่ะจะบอกคนดูว่าจริงๆแล้วอ่ะดิวตลกมากในกลุ่มของเพื่อนเรา
เขินเลย
แต่เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันไส้เขาอย่างเงี้ย
แต่ถ้ามองเรื่องผลงานอ่ะมันไม่ฮาหรอก
มันไม่ฮาในฮาเนี่ยหรอ
ถ้าให้จงใจเล่นตลกอะทำไม่ได้
ต้องเป็นตัวเองแบบนี้แหละสำหรับผมผมขำดิวครับ
สำหรับผม ขำบ้างไม่ขำบ้าง แต่ขำเป็นส่วนใหญ่
ยังดี
สำหรับผมรู้สึกว่ามันเป็นทิศทางของเขา
คน
ก็เป็น
เล่นแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ทิศทางในมุมของเขา
ส่วนกูชอบ
ไม่
ไม่ชอบเลยเหรอ
อะไร
ทำไมเขาไม่ได้ถามมึงคำถามนี้ให้6 คน
โอเคเชิญ
เพราะว่ามึงเป็นโจทย์ไง
เออแต่สำหรับพี่ว่าดิวแตกต่าง เป็นตลกที่แตกต่าง
แตกต่างเพื่อเติมเต็ม
นี่ คำพูดเขาคำพูดเขา คิดกันเองคิดกันเอง
ก็มันดีนะเว้ยมันแบบว่า
รู้สึกว่าเล่นง่ายไหมก็ง่ายดี
มันง่ายพอรู้สึกว่าเปิดใจกับทางนี้มากขึ้นมันเล่นง่ายมันไม่ต้องแบบพยายามตลกอ่ะ
ทำไมต้องยิ้มเขินกันหมดเลยอ่ะ
ไม่แรกๆอ่ะเขาใช้คำว่าพยายามเล่น
พยายามตลก
เวลาคนมาอยู่หน้ากล้องแล้วอ่ะมันไม่มีความเป็นตัวเองหรอกมันต้องทำอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลายๆวันเข้าหลายวันจงค้นพบตัวเองออกขึ้นมาก่อนที่ก็เล่นถือกล้องหันไปเล่นก็เล่นแต่ทุกวันนี้นิ่งค้นพบแล้วว่ากูนิ่งๆนี่แหละกันกล้องให้ดีแล้วค่อยออกมาปึ้งเดียวแล้วปัง ได้เป็น Big MVP ในคลิปในคอมเมนต์ต่างๆนานา มึงรู้ไหมรู้ไหมว่าพวกคุณเหนื่อยขนาดไหน
เก็บพลังงานไม่ทำอะไรไอ้ ดูเสื้อตัวแรกหน่อย
ตัวแรกเนี่ยตัวแรกเป็นไงบิ๊ก
ตัวนี้นะฮะอย่างแรกเลยนะถ้าเป็นเสื้อแบบนี้นะเราหยิบขึ้นมาเราดูแค่ตรงนี้ก่อนเลยดูแค่ป้ายก่อนเลยว่ามันคือ
label
ประมาณนั้นว่ามันคือแบรนด์อะไรยี่ห้ออะไรเนื้อผ้าเป็นยังไงเราดูตรงนี้ก็รู้เลย
ถ้าเปิดกระสอบมาอย่างนี้เจอตัวอย่างนี้เอาไว้ในโซนไหนหรือในกลุ่มไหน
กลุ่มที่เราจะทิ้งหรือไม่ทิ้งดี
จะทิ้งหรือขี้ริ้ววะ
จะทิ้งหรือขี้ริ้ว
อ่ะอีกหนึ่งตัว
ตัวนี้คือไม่มี label นะ label เป็นสกรีนเอา
ถ้าสกรีนเนี่ยเราตีได้เลยว่าเป็นปีหลังจาก 2,000 ขึ้นมา
เฮ้ย
ไม่ปลอมไม่ปลอม
ถ้าเก่ากว่า 2,000 จะเป็น label ถูกไหม
จ้าถ้าต่ำกว่า 2,000 จะเป็นป้ายทั้งหมดเพราะด้วยเทคโนโลยีการผลิต
แล้วต่ำกว่าปีนั้นกับสกรีนเสื้อได้ไง
มันเป็นแบบนี้มั้ง
บล็อกใหญ่บล็อกใหญ่อ๋อเป็นบล็อกใหญ่แต่ทำบล็อกเล็กไม่เป็น
ยังไม่มี
detail มันเล็กไงเนี่ย
ยังไม่ถือว่าเป็นความนิยมในตอนนั้น
อันนี้มันใช้ค่าใช้จ่ายสูงไอการทำป้ายใช่ไหมล่ะเราทำเสื้อก็รู้
เฮ้ยตะเข็บเดี่ยววะเนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ยตัวนี้ไม่มีตะเข็บข้าง
อ๋อไม่มีตะเข็บข้าง
เขาเรียกว่า
มันสื่อถึง
เสื้อไม่มีข้าง
แล้วดีไหมแล้วดีไหม
ส่วนตัวผมชอบมากกว่าเสื้อที่มีข้าง
50 บาทนะบิ๊กนะ
ถ้าเอาไปซักแบบเก็บข้าวอะไรหน่อย50 บาทขายได้
คำถามข้อต่อไปหน่อย
เฮ้ยคำถาม
ต่อไปฮะ
คำถาม
บอกว่าเอาวางไว้ก่อนเอานี้ไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนผิดอะไร
เจ็บแขน
โอ้ผิดที่หัวกูอีก
เจ็บ
ตบหัวกูเจ็บแขนอีกหัวกูผิดอีกคำถามครับ
ค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะความสามารถพิเศษของพี่แต่ละคนคืออะไรคะ
ดิวอ่ะดิวเลยเป็น double ไขว่ห้าง
เฮ้ยยังไง
คนทั่วไปทำได้ไขว่ห้างเดียว
ไขว่ห้างเดียว
ดูกู อันนี้ไขว่ห้างนะอันนี้
เริ่มไม่ได้แล้ว
เริ่ม
เมื่อก่อนได้เมื่อก่อนผอมอยู่
แป๊บนึงเดี๋ยวกูไปคิดใหม่ก่อน
ถ้าผมก็มีอย่างหนึ่งก็คือ juggling นั่นแหละถือว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะเว้ย
กูทำไม่ได้
juggling นะกูชอบนะกูเก่ง ขำด้วย
พี่สบอลน่ะเดี๋ยวรู้ท้องขึ้น ไม่มีใครทำได้
โอ้ยไม่ปวดท้องแล้วอ่ะ
ดูดิดูดิ
แต่ก่อนผิวกว่านี้นะ แต่นี้ท้อง
ทำแข่งกับกูไหม
ทำได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
เอาดิ
เอาดิเอาดิ
เอามาหนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขอเป็นเซิร์ฟขอเป็นเซิร์ฟกูอยากเล่นเซิร์ฟ
เหมือนกูแบบเมาอ่ะ เมาทิพย์แบบว่า อันนี้เหมือนกันนะอันนี้น้อยคนที่ทำได้ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยของโลกก็อะไรที่คนทั่วไปจะทำไม่ได้
น่าจะชำนาญตีนมั้ง
ยังไงชำนาญตีน
ใช้ตีนแทนมือได้ทุกอย่างนั่นไงกูตัดไงแล้วตัดกระดาษซะเลยอ่ะมา นี่ก็แบบตัด เดี๋ยวถือดิถือดิ ไม่ถนัดไม่ถนัดว่าไม่ถนัด
ป้องพับเสื้อให้หน่อย
โอ้ย เอาเรื่องว่ะ
นี่มึงขี้เกียจแค่นี้เหรอ
จริงจริง
โอ้เก็บแขนด้วย
เก็บแขนด้วย เฮ้ยเข้าตู้ครับถ้าเป็นตู้นี่กูยัด
เฮ้ยนี่แปลกนี่แปลกกูทำไม่ได้
ชำนาญตีนชำนาญตีน
อ้าวมาเลยครับ
ไม่รู้อ่ะกูมีอะไร
ไม่มีเลยมีเลยอ่ะ
มีหลายคนยังไม่รู้นะ เดี๋ยวมีนสามารถเอาปากมาเก็บของได้นะ
จริงเหรอ
ปากเป็นชักเหรอ
ใช่บางทีก็เป็นเก๊ะอะไรเงี้ยดึงเก๊ะเก็บได้
ถือว่าใต้คางหมังฝรั่งเต็มเลย คนเอาไปติดเก๊ะ ไอ้บิ๊กอะ
มีแขนงอกมาแขนหนึ่ง
ไอ้บิ๊ก
มา
ว่าแล้วกูเล่นกันเนี่ยตอนไหนเนี่ย
มีโชว์ไปดิ
จะช่วยคิด
อยู่ดีมุกเข้ามาอีกแล้วนะ
ใครก็ทำไม่ได้นะมุกบิ๊กอะ
หาจังหวะที่เหมาะสมแล้วก็ความฮาที่มันพอดีพอดีบิ๊กเขาจะเก่งเรื่องนี้มากจังหวะดีจังหวะดี
บิ๊กดูเสื้อต่อเลย
เท่าไหร่ตัวนี้
เฮ้ยตัวนี้ดูจากหน้าตาดูโอเคที่สุดแล้วนะ
แล้วมันดู street อยู่นะ
นี่มันอะไรไอ้นี่นี่หว่าอะไรวะ
ฮาเนตอะไรเนี่ยเขาจะเรียกกัน
40ได้อยู่
ประมาณนั้นพี่ป้อง
ถูกด้วย
ดูแบบสภาพมันโอเคไม่มี
อามาเท่าไหร่อามาเท่าไหร่อามาเท่าไหร่
ไม่เจออันเดินถามไปร้านอื่น
เขาตีราคา
ที่ตัวเมื่อกี้มันไง40เนี่ย
80นู่นนี่อากิบะนี่บิ๊ก
40
ประมาณนั้น40 บาท
คำถามต่อไปครับ
ถ้าบูลลี่ในจุดด้อยไม่ได้ใช้จุดเด่นในการบูลลี่จะบูลลี่แต่ละคนว่ายังไงครับ
จุดเด่น
ผมครับผมโดนเสมอมาครับไอ้ฟิตเนส ข้อดีนะเว้ย
แปลกมากดีก่อนดีต่อสุขภาพ
ไอ้ฟิตเนสพวกมึงล้อได้คือแบบโคตรเจ๋งอ่ะ
กูแบบตลกเพราะอยู่กับพวกกูเนี่ยตลก
แล้วก็จะมีสมัยก่อนเมื่อก่อนด่าพ่อล่อแม่กันแล้วก็เริ่มมีอยู่ยุคนึงที่ด่าอาชีพอ่ะสมมติแม่ขายหมูปิ้งไอ้หมูปิ้งอย่างเงี้ยด่าอาชีพ
กูโดน
ว่า
บ้านกูขายหน่อไม้ดองเรียกกูไอ้หน่อไม้ทั้งโรงเรียนเลย
โดนแล้วรู้สึกเป็นไงเรา
ไม่ค่อยพอใจแล้วไอ้หน่อไม้
หน่อไม้ดองแล้วมันเหม็นด้วยเคยเข้าไปทีนึงเหม็นทั้งบ้าน
จริงไม้ดองไง มันจะหอมแน่เลย
กูอาบน้ำมาใหม่ๆกูออกไปจากห้องน้ำกูเหม็นแล้วอ่ะแบบไม่อยากอยู่บ้านนี้เลยเมื่อก่อนก็ไม่อยากนอนหรอกจะไปนอนโรงแรมแต่ไม่มีตังค์ตอนนั้นจนอยู่ก็เลยต้องนอนกับในกองหมูตะไม้ดองเนี่ย
ไอ้ป้ากูสาบกูที่นอนให้ อย่างดีมึงบอกนอนกองหน่อไม้ดอง ป้ากูตายแล้วด้วยจะบีบคอมึง
บีบไม่ได้ทำงี้กูนอนอย่างนี้ อันนี้แหละอร่อยชีพจริงๆหน่อไม้ดองก็อร่อยด้วยแล้วก็ขายดีนี่กัน
แต่เขาร้อนเพราะกลิ่นนี่แหละ
อันนี้อะไร
เสื้อตัวนี้เสื้อไม่มีลายเฮ้ยตัวนี้ถือว่าโอเคที่สุดตั้งแต่ดูมา
จริงเหรอ
จริง
ใช่ไม่มีลายนะ
เสื้อ
สวยสวยสวย
ถ้ามีลายแล้วลายเป็นอย่างนั้นไม่มีดีกว่า พาดีด้วย
แต่มันยับมาก
มันยับมันรีดได้ อย่างนี้อาจจะ60 บาทได้
ใช่ถูกต้องประมาณนั้นเลยพี่เมย์
ไอ้ตัวนี้โอ้ยดิวชอบ
ลายเท่
เหลืองจัดเลยบอกกูชอบ ตั้งแต่เราทำเสื้อมาเราไม่เคยแบบว่าใส่เลยนะให้กูใส่ให้ไหม
เฮ้ยแต่มันไม่สกปรกหรอ
อะไรทำเพื่อรายการ
เอาได้
ได้
ขอบคุณดิวด้วย
ฝุ่นนิดหน่อย
นี่คือร้อนแล้วเมื่อกี้
อะไร ขอบคุณดิวด้วยที่
ทำเรื่องดีมาร้อนแล้ว
เอ้า
ที่ทำให้ไม่มีกล้าใส่ต้องซักก่อนอ่ะ
มันคันนะ
อันนี้มึงสมควรโดนล้อไอ้ฟิตเนส
อ๋อฟิตเนสแต่มีพุง
เฮ้ย
ดิวเท่
กัปตันอเมริกา
กัปตัน
เฮ้ย
อยู่นะ
กัปตัน
ได้อยู่นะ
แต่ไม่แข็งกันนิ่มไปหมดเลย โอเคกี่บาทอันนี้กี่บาท
40ผมให้40
เฮ้ย40เลยเหรอ
มันคือแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ยคือนายลายไม่รู้สักอย่างเลย
แต่ว่ามีแบรนด์
มีคือของมียี่ห้อขึ้นมานิดนึง
กูให้ได้แค่20เต็มที่
ไอ้ดิวนมมันตั้งเตาแล้วอ่ะ
นมตั้งเตากำลังหมา มันมีต่อด้วยนะ นมตั้งเต้าก็ต้องหมาพ่อมึงยายมึงเกิดแล้วบอกต้องตั้งเต้า
โอ้ยโคตรยาวเด็กหลังห้องไอ้เนี่ยขโมยตังค์แม่เดี๋ยวพวกเนี่ย
เฮ้ยอย่างนี้สวยป่ะ
ตัวต่อไปป้ายสวยฮะอย่างแรกเลย
อะไรป้ายอะไร
กิลเด้น
โชว์ลายเขาหน่อย
นี่
เนี่ยมึงไลฟ์สดอย่างเงี้ยไม่มีใครซื้อมึงคนเงี้ยไอ้คนเขาไม่เห็นลาย
ดูดเขาต่อตัวเองเหรอ
ดูอยู่คนเดียว
เดี๋ยวพูดให้ฟังไงขอดูก่อนเวลาหมูป่าเขียนว่าคอกก็เป็นทีมกีฬาสักทีมหนึ่งถ้าผมเดานะเสื้อตะเข็บคู่ตำหนิไม่มี
ตะเข็บคู่คืออะไรดูยังไง
ตะเข็บคู่คือดูตรงนี้
ตะเข็บคู่รุ่นขี้
ตะเข็บคู่ก็เหมือนเทคโนโลยีใหม่คล้ายๆกับป้ายคอเหมือนกัน
ได้เย็บ2อันเหรอ
ถ้ารุ่นเก่าๆมันจะ
เย็บเป็นตะเข็บ2ตะเข็บ
ถูกต้องครับ
เรียกตะเข็บคู่แต่ถ้าไปเสื้อใส่เสื้อตัวใหญ่แล้วไปนั่งจ้วมอ่ะแล้วปลายโดนอ่ะเขาเรียกตะเข็บขี้นะ
ติดเหลืองๆมา เป็นงานไปนะครับ
เช็ดแป้นเช็ดแป้น
ตัวนี้เท่าไหร่
60อ่ะ
60เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
สวยสวยสวยตัวนี้
คำถามต่อไปคำถามต่อไปมา
คำถามต่อไปนะคะทำยังไงถึงจะหล่อเท่แบบพี่ๆครับ
เฮ้ยเรื่องนี้พูดยากจริงว่ะ
ถ้าเรื่องนี้ปิดคลิปไปเลยนะ
ไม่สามารถบรรยายให้มันแบบ
เอาสปอนแล้วกันสปอนทำไงให้เราหล่อ
กูยังไม่รู้เลยกูตัวกลัวหล่อเท่ตรงไหน
จะตอบทุกคนทุกคนมีเอาจริงนะพี่คนมีความเท่าเทียมกันหมดแหละ
ใช่
อยู่ที่ว่าทำไงให้โดดเด่นขึ้นมา ดูหน้าใหญ่เดียวยังโดดเด่นขึ้นมาได้
เอาถ้าเป็นภายนอกก่อนก็คือการแต่งตัวให้มันเหมาะสมกับตัวเองดูดีก็เท่แหละ
เสื้อขาดก็ยัง
กูคิดว่า
เป็นสไตล์
หนึ่งเลยคือความแตกต่าง
unique เขาเรียกว่า unique
ใช่
แบบว่าไม่ต้องเหมือนคนอื่น
ใช่
unique นี่เย็นนะเอามาใส่
ยูนีน้ำผลไม้
อะไร
ไม่รู้
จะแก้แต่ไม่รู้คืออะไร
จะแก้เป็นยูนิฟอร์มอะไรสักอย่าง
ดีนะเพื่อนบอกก่อน
ทุกคนนี่แหละหาตัวเองให้เจอแหละมีความเป็นตัวเองให้สูงๆนั่นก็ดีในแบบของตัวเองได้แล้วแค่คุณตื่นมาแปรงฟันแล้วมองหน้ากระจกแล้วบอกตัวเองว่าเฮ้ยกูหล่อมากทุกวันพูดเต็มทุกวัน
ที่กูพลาดไปดิ กูตื่นมาไม่แปรงกูสองกูหล่อชมเลย
เป็นไงลืมแปรงฟัน
กูชมตัวเอง
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่อันนี้ให้80แล้วกันนะ
มาป้ายเป็นไงวะ
ป้ายจากโรงงานเลยอันนี้มือหนึ่งเลย
ป้าย80
ขนาดไป
เฮ้ยนาซาเอา50
50
สภาพไม่ค่อยดี
ไออาร์มชอบมันเนี่ย
ผมชอบ
เฮ้ยว่าตัวนี้บ่อยอาร์มว่ะตัวนี้บ่อยน่ารักว่ะ
เฮ้ยสวยนะม่วงด้วย
ตะกี้หลัง
บานเย็น
เฮ้ยอันนี้สวย
บานเย็น
บานเย็น
กูไม่ได้มีคนเรียกบานเย็นมานานแล้วนะ
เฮ้ยตัวนี้100ขายได้นะ
เฮ้ยตัวนี้สวย
ไอ้นี่กูให้120ได้เลย
ใช่ประมาณนั้นเลย
100
สภาพดี
อันนี้ก็สวย
แอมมาป่ะตัวนี้สวย
เอา
ตัวนี้เอา60แล้วกัน
60
ไป
เฮ้ยไปสวยไปสวย
เฮ้ย80ไป
80ได้เลย
คำถามต่อไปมาแล้ว
คำถามต่อไปนะคะพี่ดิวกล้ามขึ้นกี่โมงคะพี่ดิวกล้ามขึ้นกี่โมงคะ
ตอบเขาดิ
ไม่ถามว่ากี่เดือนอะไร
ตอบดิ
เหมือนมึงแซวอ่ะมึงไม่ได้ถามอันเนี้ย
ปกติแล้วอ่ะกล้ามจะเห็นอ่ะกี่เดือน
100% 3 เดือน
เห็นเลยเปลี่ยนแปลงเลย
เปลี่ยนแปลง
ไอ้ดิวมันสั่ง KFC ตอนเที่ยงคืนไม่เหรอใช่ป่ะ
อ่ะถูกต้อง
อย่างน้อยแค่ออกกำลังกายก็ดีแล้วทุกคน
แต่ก็ถือว่าดีนะถ้ามันไม่ออกกำลังกายอาจจะเท่ากูแล้วก็ได้
โอเคมาคำถามต่อไปคำถามต่อไป
พวกพี่มีประสบการณ์ที่ภูมิใจจนทำให้น้ำตาไหลไหมคะ
กูมี2 เวแรกคือจบปริญญาตรีด้วยเกรด 3.00 ตอนแต่ปี 1 ปี 2 มาเกรด 2 หมดแบบ 1 2 แบบอยู่อย่างเงี้ยแบบจะไม่รอดแหล่ไม่รอดแหล่ครับผมจบมาด้วยเกรด 3.00 อันนั้นดอกแรกที่ดีใจมากๆมึงอะไร
โชว์ไปโชว์ไป
ไม่ต้องพยักหน้าเลยใช้เพื่อนทำรายงานอย่างเดียว
เฮ้ยกูสูงอยู่
เท่าไหร่
1.67 ครับ
นี่คือจบ
อันนี้คือ
มันจบไม่ได้พี่เหรอ 1.67 อ่ะกระบอลเนี่ยกระบอลเท่าไหร่นะ3กว่า
2.99 เฮ้ยไม่ใช่วะ
นั่นแหละมาเนี่ยเพราะกูอ่ะ 2.7
อุ้ยถือว่าสูง
นี่เท่าไหร่
4.64 เก่งเก่งนะเก่ง
เก่งอันนี้ก็เรียกเก่งเกิน
มีอะไร
เต็ม4เต็ม4
2.7
2.7นี่เท่าไหร่
3.2
แต่กูจริงๆอ่ะ 2.6
อ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตอนจัด meeting ครับผมโอฮาน่า meeting ครั้งที่หนึ่งผมขึ้นเวทีผมร้องไห้เลยดีใจมากๆสำเร็จมาก
เฮ้ยอันนี้คือเป็นเหมือนกันครั้งนั้นเหมือนกันน่าจะของพวกเราทุกคน
แท็กด้วยแท็ก
แต่ว่า
ในหน้าที่การงานนะ
ใช่แต่ว่าในชีวิตเรา
มีลูกไง
ใช่กูแค่เหตุการณ์เดียวเลยตอนลูกคลอดแค่นั้นแหละทั้งชีวิตมีแค่นั้นแหละ
ตอนที่รู้ว่ามีลูกแล้วก็เห็นหน้าลูกครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งที่จะดีใจในอนาคตคือตอนที่เขาประสบความสำเร็จ
เหมือนกันตอนมีลูกเหมือนกันตอนแรกก็ไม่ได้ตื่นเต้นหรอกแต่พอเขาเห็นหน้าเขาแล้วรู้สึกว่าแม่งตื่นเต้นว่ะอีกอันนึงก็ภูมิใจแต่ไม่ถึงกับร้องไห้ก็คือเพื่อนๆประสบความสำเร็จ นั่นแหละฮะคือเส้นชัยผมเหมือนกันนี่ไง
กูสำเร็จรู้จะสำเร็จไปด้วยกันไง
ฮะ
สำเร็จไปหมดทุกคนนี่เลย
กูสำเร็จตั้งแต่เกิดแล้วไง กูแค่แบบอยากมองเพื่อนๆสำเร็จแค่นั้นแหละ
ไอ้ป้องสำเร็จตั้งแต่พ่อมันอะ สำเร็จไม่งั้นมันไม่เกิดหรอก
สำเร็จของไข่
นี่พ่อกูแต่งกับแม่กูเนี่ย มึงรู้มาเนี่ย
มึงรู้ปะเนี่ยว่าพ่อกับแม่มึงได้กัน
เอ้าแม่กูไม่บอกวะ
โอ้เรียบร้อยเลย
แม่กูเป็นคนอย่างนี้วะ
มึงต้องรู้นะเว้ย
อย่าไปทะเลาะเขานะเว้ย
ล่าสุดไอ้อุ๊ดต่อยยายอะจับได้ว่ายายกับปู่ได้กัน
ยายกับตา ไม่ครับรุ่นไม่ครับรุ่น
ยายกับปู่
แต่ว่านะ
ของกูเหรอก็เป็นตอนที่จากที่เราไม่มีอะไร
จนทุกวันนี้
จนทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็คือแบบว่าก็จากมอไซค์คันเดียวอ่ะ
ใช่เมื่อก่อนสบายจะมานอนบ้านกูอยู่เลย
จากอาศัยนอนบ้านคนนู้นคนนี้
ถามทุกคนหน่อยวันนี้เคยแบบว่าหันไปดูว่าเด็กว่าจริงที่ตัวเองซื้อมาแล้วแบบว่า เราอะทุกครั้งที่กลับบ้านแล้วประตูเปิดนะจะมองแบบเราซื้อมาจริง แล้วมึงเป็นไงที่เมียมึงซื้อบ้าน10 ล้านกว่า แล้วมึงไปอยู่กับเขาเฉย
บ้านเมียอยู่
ก็ภูมิใจที่ได้ที่หาเมียเก่ง เป็นคนตาถึง นิสัยดีด้วยนิสัยรวยอีก double ทวีคูณกันไป
ตัวเอง
ก็มีอันนึงก็ ตอนที่ช่วงหนึ่งอ่ะทุกคนน่าจะรู้แหละว่ากูทะเลาะกับญาติที่บ้าน ก็เคลียร์ขึ้นศาลมาภูมิใจตอนเคลียร์กันเสร็จทุกอย่างจบ
เหมือนปลดอะไรบางอย่าง
ปลดแม่สบายโอเคสบายปลดล็อก achievement ที่ค้างคามา 3-4 ปีอ่ะรู้สึกภูมิใจมากก็อีกอันหนึ่งก็มีของ meeting ไอ้ที่ไปยืนร้องไห้กับมึงอ่ะ
แล้วหน้าตาน่าร้องไห้ทุเรศมากเลยแล้วเขาถ่าย slow motion หน้านี้ทุเรศแล้วยืนข้างกูโอ้โห
หน้าตาเสียหลักมากเลย
กูร้องแต่หลังเวทีแล้วเหอะกูทุเรศแต่หลังเวทีแล้วตื่นเต้นมาก
สำเร็จก็จริงแต่จริงแล้วมันก็มีอะไรเยอะถ้ามองแค่นั้นสำเร็จไปแล้วก็จะไม่ทำอะไรเพิ่มเติมข้างหน้าอนาคตมีเยอะแยะมากมายที่เราต้องปลูกฝ่าดง พูดอะไรไปเรื่อย
ตัวนี้เท่าไหร่ครับผม
ถ้าผมขาย150เอา
เฮ้ย เอาดิ บอกราคา150เอาเลย
ผ้าบาง
แต่งตัวเท่ๆมีสไตล์ตัวนี้
อันนี้เท่าไหร่นะ150เหรอ
150เฮ้ยผมขาย200อ่ะ
ใส่พ่อค้า
พอคนสนใจแล้วมันก็ขึ้น
คำถามต่อไปนะคะอยากรู้ว่าพี่เคยมีประสบการณ์เมาแล้วทำอะไรน่าอายในงานใหญ่ๆหรือที่คนเยอะๆไหมคะ
เยอะเลยว่ะเราเป็นอับปีกันอยู่แล้วอะ
เยอะจนไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรเลย
ถ้าเกิดกูก็เมื่อก่อนก็ชอบฟังดนตรีชอบไปกับป้องนี่แหละไปงานดนตรีสมัยก่อนที่เพลงนอกกระแสกำลังฮิตๆเลยเขียนไขกำลังดังเพิ่งดังอะไรกันคนยังไม่รู้จักเลยไปนั่งฟังก็เป็นกองฟางนั่งกันเขาซื้อเบียร์ป๋องมาใส่กระติกใหญ่มา
อันนั้นคือเริ่มจากคอนเสิร์ตแล้วนะ
เมื่อกี้คือขิงมากที่บอกว่าฟังตั้งแต่ยังไม่รู้จักอะไร
ใช่ขิง
คนดู
ว่าเรามาตั้งแต่ต้นเลย จนสนิทกับไอ้โจ้ไอ้โจ้
สนิทกัน
สนิทกันทำไมมีพี่แหละมีพี่แหละ
ถามเพื่อคนดูเขาอยากรู้
ขิงไปนั่งกินแล้วเขาก็จะซื้อเบียร์มากระป๋องเนี้ยกูคว้ากินของเขาอะแล้วลืมนึกว่าของเราก็มีเพื่อนคอยซื้อมาให้อะไรเงี้ยแล้วก็ปัก นั่งเพลินเลยก็บีบกินหมดก็บีบ กินจนหมดอ่ะ
ของเขาจนหมด
เขามาผมเมียเขานั่งมองกู โอ้โหนี่งานมันเสรีขนาดนี้เลยเหรอ แบบคนมาฟังเพลงแบบนี้ต้อง
มีจิตใจเอื้อเฟื้อแผ่ซื้อเบียร์ไว้ให้คนอื่นด้วย
แต่มันน่าอายนะแต่ไม่น่าอายเท่าอีกงานหนึ่ง
อะไรอีกอะ
ไปกับไอ้อาร์มไปฟังดนตรีวันนี้อยู่จากบ้านกูเลยอุดิตเลยไปนั่งฟังแล้วแบบไอ้อาร์มแม่งเมาแล้วมีวงหนึ่งที่ชอบมากสนิมหยก
สนิมหยกมาก
แล้วเราก็บอกว่ารู้จักคนที่รู้จัก
บอกคุณแม่ซะบอกคุณพ่อซะนี่
ฟังตั้งแต่ยังไม่ดัง
ยังไม่ดัง โอ้ดิรุ่นเลย
บอกพี่เนี่ยเพื่อนผมชอบมากพาไปเจอหน่อยดิได้พาไปเจอ
โอ้โหวันนั้นเหรอ
กินเบียร์ไปเลยกินเบียร์ไปเลย
โคตรอาย นั่งร้องสนิมหยก
เราต่อเลย
มานั่งคุยเขารู้จักเราดูเราโอน่าทำได้ทันแรกๆพี่สวัสดีครับผมกินเบียร์แล้วเหมือนมันจะอายดูกันด้วยดูกันกินเบียร์กันนั่งเขานั่งอย่างเงี้ยครับพี่ครับกินเบียร์มันจะอายเว้ย เบียร์เต็มปากอ่ะอู้
ใส่หน้าเขา
เต็มหน้า เขาอยู่อย่างเงี้ยพูด แล้วหยดอ่ะเขาทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยนักร้องตลกนะเนี่ยตลก
นี่เขาไม่กระทืบเอาดิทุกวันนี้ไม่กล้าฟังเพลงเขานะชอบเพลงเขาแต่กูเขาจำได้
ยังไงก็จำได้
จริงคุยกูนี่ใส่เช็คคิวเลย
เขาอาจจะพูดว่ากูจำมึงได้ตลอดชีวิต ไม่เคยมีใครมาพูด เดินเดินอยู่เนี่ยตามยกมือไหว้พี่เขา แต่ว่าก็ได้พูดขอโทษ
ขอโทษแล้ว
โอเคแล้ว
ขอโทษแต่ตอนนั้นเลย
อ๋อโอเค
เขาก็ไม่เชื่อเขานึกว่าเฮ้ยสไตล์ชอบมึงเปล่าวะ โอ้น่าได้อย่างนี้เหรออะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับคือพลาด
แต่พี่เขาน่ารักสองคนนี้เขาน่ารัก
ข้อคำถามต่อไปฮะ
ถ้าหากพี่ตื่นขึ้นมาแล้วปรากฏว่าช่วงล่างของพี่มันสลับไปเป็นแบบของเพศตรงข้ามจะรู้สึกยังไง
ก็คือจาก
แล้วหน้าอย่างเงี้ย
แล้วหน้าอย่างเงี้ยนะ คือเปลี่ยนไปทั้งเพศแล้วกูไปเป็นรูปลักษณ์ผู้หญิง
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ต้องสงสัยก่อนแป๊บหนึ่งเลยแล้วอีกวันหนึ่งจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมป่ะหรือว่าไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าจะถ่ายรูป
สมมติมันไม่กลับใช้ชีวิตยังไงวะ
ยาก
กูต้องมาพกผ้าทำไม
กูไม่อยากโดนอ่ะ กูอยากเขา
ไม่อยากเป็นคนโดนเสียบ
กูอยากเป็นคนโดนอ่ะทำไมกูอยากเป็นคนโดน
มันต้องเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก
ๆกูต้องตามหาเลยว่าใครทำกูอย่างนี้คือแบบคำถามแรกถ้ากูเจอนะคนที่ทำให้กูเป็นอย่างนี้กูถามเอากูไว้ไหน กูขอคืนเถอะไอ้เหี้ย
ๆไม่อยู่ไหน
แต่ถ้างั้นอ่ะจะมีสองคำถามว่าอยู่ไหนอีกอันหนึ่งคือใคร ที่มึงมาเนี่ย ใคร
นัดเจอหน่อยโอ้ยน่าทำหนังนะทำหนังก็ดีนะหนังอินดี้
ตัวนี้จะหมดแล้ว
นี่เสื้อลายฟอนต์ธรรมดาไม่มีลาย20
ไป
อย่ามั่วนะโดนนะ
ไม่มั่วไม่มั่วใครขายได้เยอะกว่านี้มาขายให้ผม โตลอนโต้ฮักกี้40เฮ้ย ก็เป็นสีดำนะขาย100ขายได้อะ
โอ้ยจริงเหรอ
จริงจริงลายมันสวย
หมดแล้วบอส
คำถามสุดท้าย
ภาพในอนาคตของพวกพี่แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
อ่ะของกูขอเป็นขอมองตัวเองตอนอายุ 55 จนถึงแบบตายเลย ขอมองว่าจะเป็นคนแก่ที่เล่นเกม เป็นคนแก่เล่นเกมแล้วก็ตื่นสายๆไม่
ๆบ้ากาม
ว่าชัก
กัดมันนิดหน่อย
มองไว้เหมือนกันว่าในอนาคต 50 เนี่ยถ้าตัวเองอายุ 50อะตัวเองน่าจะไม่ต้องทำงานแล้วน่าจะมีเงินใช้ไปแล้วแล้วก็ 50 ปุ๊บกูจะไม่ทำอะไรนอกจากเล่นเกมทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็ใช้เงินเที่ยวทำสิ่งที่ชอบวนแม่งอยู่เนี่ยยันตายอ่ะ
ในฉาม
แต่ถ้าเป็นกูนะกูจะอยู่จนกว่าลูกกูจะประสบความสำเร็จ ดูเขาว่าเขาจะไปทิศทางใด
ทำงานร้านกู
ของกูเหมือนกันเรื่องลูก
มีเหมือนเดิม
เหมือนกันดูลูกประสบความสำเร็จแล้วก็จะขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวอย่างนี้เพราะว่าเป็นคนรักในการขี่มอเตอร์ไซค์น่าจะเป็นคนแก่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์เลี้ยงลูกนั่นแหละ
ผมตอน 50 ก็จะรอดูลูกพี่สองคนเผื่อพี่เป็นอะไรขึ้นมา ผมดูแลเองทั้งสองครอบครัว
อันนี้คือเรื่องที่ดีนะ
ดีนะ
เขาเป็น backup ให้เรานะ
แล้วมึงทำอะไร
ผมก็น่าจะตอนนั้นจะเป็นนักกีฬา extreme ตอนอายุ 50
เล่นอะไร
ดูแลร่างกายผมน่าเล่นพวกสโนว์บอร์ด
สโนว์บอร์ด
เข้าเซเว่นกันหนาวไป
เสือกจะเล่นสโนว์บอร์ด
เดี๋ยวไปฟิตซ้อมร่างกายหลังจากเนี้ย
มึงไปเล่น sandboard ก่อนไหม
ของกูสร้างสถานที่พักตาของตัวเองก็เป็นคาเฟ่ของตัวเองก็ไปนั่งจิบกาแฟพักตาอยู่แม่งทั้งวัน
อยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยนั่งเรื่อย
เอาแม่งเอ๋อไปเลยเบื่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อน
ชิวๆแล้วก็ชิวๆก็เหมือนที่บอกรู้รายการแหละอยากจะสร้างเมืองโอฮาน่าแลนด์ขึ้นมาแล้วถ้าเกิดอยู่ถึงตอนนั้นอยากให้มีการุณยฆาตด้วยแบบว่ากูอยากตายตอนเนี้ย กูไม่อยากแบบไม่อยากเจ็บตายอ่ะ
ไม่อยากป่วยตาย
ใช่ไม่อยากแบบโอ๊ย
เฮ้ยแต่กูคิดว่ามันจะมีนะเว้ยมันจะมี
กูอยากเอาโลงที่มันเคยเห็นที่ฝรั่งอะไร
ปลูกต้นไม้ปะ
เฮ้ยโอ้โหนั่งกูนั่งเบื่อนั้นเลยเหรอ ที่หาวเลยกูจะไปนอนแล้วกูก็จะเอาทุกคนมาอยู่อย่างนี้แหละแล้วก็แบบ
ก็คือ
จะไปแล้วนะ
ก็คือเป็นงานศพแหละ
งานศพแต่กูยังไม่ตายอ่ะแต่กูว่าเฮ้ยอยู่ไปนะแล้วก็คุยกันปาร์ตี้กันแล้วก็วันสุดท้ายแล้วกดปุ่มปูแล้วแก๊สเกิดอะไรก็ว่าไปแล้วก็ตายไปเลยด้วย
แล้วเป็นแก๊สทรมาน
อยู่ดีมึงลุกขึ้นมา ไอ้คนทำบอกว่า มันทำไม่ได้
แต่ว่ากูไม่ตายทีอ่ะ เลยตายวะ
วิทยาการตรงนี้ทำไม่ได้
พอมึงก็จะตายช่วยกูด้วย
เอาไปเยอะด้วย
เอาบวกเอาบวก
เอาบวกไป
เอาบวกไปไม่อยากตายพอปิดไปปุ๊บแล้วเสียงโทรมาจริงจริงจริง
จริงจริงหายใจไม่ออกจริง
ทำไม่ได้สุดท้ายต้องรอตายแก่เหมือนเดิม แก่ตายเหมือนเดิม
เราป่วยเหมือนเดิม
แต่ว่าบางประเทศมีนะ
มีแล้วเดนมาร์กก็มีแล้ว
ประมาณนี้
ครับผม
วันนี้นะครับก็จบไปแล้วสนุกกันมากนะครับทุกคน
ได้พูดคุยกัน
ใช่
ได้ช็อก
คนก็อยากรู้ก็ถามอะไรมาก็ถามมานะฮะอย่าลืมแฮชแท็กรีววยหัวคิวอยากรู้อะไรก็ถามเข้ามานะฮะก็ฝากดูคลิปอื่นๆของพวกเราด้วยนะครับจักรวาลโฮน่ามีเยอะแยะมากมายนะครับฝากไปด้วยนะฮะมี TikTok โฮน่าก๊อปปี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฮะพวกเราโฮน่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิกไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสักลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าเข้าท่าดิ